ฉันชายสิทธิพันธ์แนะยกเครื่องระบบสุขภาพไทยรับอนาคต สิทธิพันธ์แนะช่องทางการบูรณาการระบบสุขภาพไทยต้องยกเครื่องใหม่รับอนาคตทั้งระบบสาธารณสุขสวัสดิการและการใช้จ่ายงบประมาณ สิทธิพันธ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดเผยในงานสัมมนาแดน เอ็กซ์ Forum สองพันยี่สิบสาม Health and Wellness Sustainability เรื่องความท้าทายการบูรณาการระบบสุขภาพไทย จัดโดยฐานเศรษฐกิจว่าทุกภาคส่วนต้องร่วมมือขับเคลื่อนระบบสุขภาพไทยเพื่อให้อัตราการมีสุขภาพดีก่อนเสียชีวิตของคนไทยดีมากขึ้นทั้งระบบสาธารณสุขสวัสดิการและการใช้จ่ายงบประมาณ เพิ่มสัดส่วนคนไทยอยู่นานสุขภาพดี สำหรับปัจจุบันระบบบริการสุขภาพของไทยมีความซับซ้อนมากขึ้นไม่ใช่แค่การป่วยแล้วไปหาหมอแต่รวมไปถึงระบบการดูแลและระบบการจ่ายเงินซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดูแลค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนอย่างเหมาะสมเพื่อให้ประชาชนมีสุขภาวะกายและจิตที่ดีผ่านกระบวนการสั่งเสริมสุขภาพป้องกันโรครักษาโรคฟื้นฟูการทำงานของร่างกายและกระบวนการสร้างความแข็งแกร่งและพร้อมของระบบในการรับมือโรคติดต่อโรคไม่ติดต่อและภัยพิบัติ กล่าวว่าสิ่งสำคัญในเรื่องของสุขภาพตอนนี้ต้องมองในเรื่องของความเป็นธรรมเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการขั้นพื้นฐานทางด้านสาธารณสุขและอีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้เกิดขึ้นให้ได้คือ Health Span หรือการมีชีวิตอยู่ด้วยสุขภาพที่ดีก่อนเสียชีวิตโดยไม่ใช่แค่การมีชีวิตอยู่นานขึ้นอย่างเดียวเท่านั้นแต่ต้องอยู่นานและอยู่อย่างดี ปัจจุบันประเทศไทยยังมีตัวเลข Health Span สั้นโดยคนไทยอายุเฉลี่ยเกือบเกือบแปดสิบปีซึ่งเฉลี่ยแล้วคนไทยจะมีเวลาเฉลี่ยห้าปีที่สุขภาพไม่ดีและทุกข์ทรมานดังนั้นทุกหน่วยงานต้องหาทางแก้ปัญหาให้คนไทยอยู่นานและมีสุขภาพที่ดีคู่กันไปด้วย ระบบสุขภาพรัฐดูแลคนไทยทั้งประเทศปัจจุบันประเทศไทยถือเป็นต้นแบบด้านระบบการดูแลสุขภาพเพราะประชากรกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ภายใต้การคุ้มครองในระบบดูแลสุขภาพ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือบัตรทอง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคนส่วนใหญ่จะถูกดูแลด้วยสามระบบนี้เพื่อให้คนไทยเข้าถึงการบริการสุขภาพแบบพื้นฐานและไม่ให้คนไทยล้มละลายเพราะการเจ็บป่วย สำหรับภาวะล้มละลายเพราะป่วยในช่วงที่ผ่านมาพบว่ามีคนไทยที่ต้องล้มละลายหลังจากต้องดูแลสุขภาพตัวเองน้อยลงเรื่อยๆหลังจากประเทศไทยมีระบบการดูแลสุขภาพขึ้นมาทั้งสามระบบโดยปัจจุบันอัตราการล้มละลายส่วนใหญ่เป็นเพราะการเข้าไปรักษาสุขภาพในโรงพยาบาลเอกชนซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่สูงเกินจริง บทเรียนสาธารณสุขไทยจากโควิด สิบเก้า ยอมรับว่าในช่วงที่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า สะท้อนให้เห็นปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้นกับระบบสาธารณสุขของไทย เช่นระบบรองรับผู้ป่วยที่จำกัดการบริหารจัดการเตียงค่าใช้จ่ายในการรักษาอาการติดเชื้อที่สูงในรายที่เข้าไปรับบริการจากโรงพยาบาลเอกชน แต่ทั้งหมดก็ทำให้การสาธารณสุขของไทยได้เรียนรู้และมีบทเรียนที่สามารถนำมาปรับใช้ในระยะต่อไป ขณะเดียวกันยังสามารถเตรียมตัวรองรับสถานการณ์ต่างๆที่อาจเกิดขึ้นและจะกระทบต่อระบบสาธารณสุขของไทยในอนาคต เพราะปัจจุบันระบบสาธารณสุขของไทยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายและมีปัญหาสุขภาพด้านอื่นที่ที่จะเกิดขึ้นนอกเหนือจากการเจ็บป่วยจากเชื้อโรคเพียงอย่างเดียว ทั้งฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ขยะล้นโลกโรคอุบัติใหม่ภาวะโลกร้อนอาหารขยะโรคเรื้อรังและสังคมสูงวัย เสนอแก้ปัญหาสุขภาพต้องมาก่อนทั้งนี้ในแนวทางการรองรับปัญหาต่างๆที่ผ่านมามีแนวคิดสำคัญคือ Health in All Policy ซึ่งทุกภาคส่วนต้องร่วมกันทำทุกนโยบายโดยให้ความห่วงใยสุขภาพเป็นลำดับแรก ซึ่งประเทศไทยไทยมีเรื่องนี้มา สิบห้า ปีแล้วเนื้อหาสำคัญนั้นคือรัฐจะทำนโยบายอะไรต้องคิดเรื่องของสุขภาพก่อน โดยเรื่องนี้ทุกภาคส่วนต้องมีส่วนร่วมกันช่วยขับเคลื่อนช่วยกันคิดให้ดีว่าการทำนโยบายต่างๆจะต้องไม่ขัดต่อเรื่องสุขภาพของคนไทยและสร้างสุขภาพของประชาชนให้ดีขึ้นโดยที่ไม่ได้รับผลกระทบจากนโยบายที่ทำ หากทำได้จริงเรื่องนี้จะช่วยต่อยอดให้ประเทศไทยเป็น Medical Hub ในอนาคตได้ ค่าใช้จ่ายสุขภาพคนไทยแซง จี ดี พี ส่วนต่อมานั่นคือการแก้ปัญหาต้นทุนที่เพิ่มขึ้น โดยในปัจจุบันค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของคนไทย คิดเป็นสัดส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ในขณะที่รายจ่ายของรัฐบาลที่ใช้ดูแลสุขภาพประชาชนอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ปัจจุบันแม้อัตราการขยายตัวของ จี ดี พี จะปรับเพิ่มเพิ่ม แต่ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพกลับแซงหน้าการเติบโตทางเศรษฐกิจไปแล้ว และในอนาคตมีความเสี่ยงว่าจะเกิดความไม่ยั่งยืน หลังจากไทยเข้าสู่สังคมสูงอายุเต็มรูปแบบ อีกตัวอย่างคือความเหลื่อมล้ำเช่นสิทธิบัตรทองปัจจุบันมีคนใช้งาน สี่สิบแปด ล้านคนใช้เงินไปทั้งสิ้น หนึ่งจุดหนึ่งสี่ แสนล้านบาท แต่เมื่อมาดูสิทธิของข้าราชการที่มีสัดส่วนคนน้อยกว่า สิบ เท่าแต่กลับใช้เงินสูงถึง หกจุดหก หมื่นล้านเรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องเร่งแก้ไข เพื่อไม่ให้กระทบต่อฐานะการเงินของรัฐในอนาคต ตอนนี้ทั้งสามกองทุนมีความซ้ำซ้อนกันในอนาคตต้องมีการปรับยกเครื่องระบบประกันสุขภาพใหม่ให้เกิดประสิทธิภาพให้สามกองทุนมีความเท่าเทียมกันเกิดประสิทธิภาพในการดูแลสูงสุด และในอนาคตอาจมีการร่วมจ่ายแม้จะมีการคัดค้านกันมากและนักการเมืองไม่กล้าทำเพราะกลัวเสียคะแนนเสียง แต่จริงๆแล้วมีประเด็นสำคัญคือทำอย่างมีระบบและเป็นธรรมโดยต้องรวมองค์การใช้จ่ายทางด้านเป็นการลงทุนไม่ใช่ต้นทุนด้วย